สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฟิล์มก็อยากจะมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่อยากมีผิวสวยนะคะ สุขภาพดี แล้วก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายนะคะ และการดื่มน้ำเนี่ยก็สำคัญมากๆนะคะ ก็ต้องดื่มให้เพียงพอต่อวันนะคะ และต้องมั่นใจว่าน้ำที่เราดื่มเนี่ยสะอาดค่ะ และที่บ้านของฟิล์มนะคะ ก็ให้ความสำคัญกับน้ำดื่มที่เราดื่มกันในบ้านด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในบ้านค่ะ และฟิล์มนะคะก็เพิ่งจะเปลี่ยนเครื่องกรองน้ำค่ะทุกคน แล้ววันนี้ก็อยากจะมาแนะนำนะคะเผื่อใครหลาย ๆ คนเนี่ยกำลังมองหาแล้วก็อยากจะเปลี่ยนเครื่องกรองน้ำที่บ้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ รับรองว่าของเขาดีจริงนะคะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกรองน้ำอันใหม่ของฟิล์มกันว่าเป็นยังไง นี่เลยค่ะทุกคนเครื่องกรองน้ำ Philips รุ่น เอ ยู ที สองศูนย์หนึ่งห้า นะคะ ที่ฟิล์มเลือกเขาเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกเลยนะคะ ก็คือเล็กกระทัดรัดสวยงาม minimalist และยังดูทันสมัยมากๆเลยค่ะ และเราสามารถวางเครื่องนี้นะคะ โดยที่ไม่ต้องเจาะผนังด้วยค่ะ และเราวางเครื่องนี้ได้ทั้งบนซิงค์แล้วก็ใต้ซิงค์เลยนะคะ แล้วฟิล์มเนี่ยมั่นใจว่าจะได้น้ำจากการกรองที่ใหม่อยู่เสมอนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นแบบที่ไม่มีถังเก็บน้ำค่ะ และอีกอย่างก็คือค่าติดตั้งเนี่ยฟรีด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูระบบกรองน้ำกันเลยดีกว่าค่ะ เครื่องกรองน้ำ Philips รุ่น เอ ยู ที สองศูนย์หนึ่งห้า มีระบบตัวกรองถึง สาม ขั้นตอน หนึ่ง ตัวกรองตะกอน พี พี ช่วยลดอนุภาค เช่น ทราย สนิม สอง ตัวกรองคาร์บอน ช่วยลดคลอรีน สารที่ทำให้เสียรสชาติของน้ำ และ สาม ตัวกรอง อาร์ โอ หรือตัวกรอง Reverse Osmosis ที่สามารถขจัดอนุภาคขนาดเล็ก และขจัดสิ่งสกปรกได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอน ทำให้เราเนี่ยมั่นใจว่าได้น้ำที่บริสุทธิ์จริงๆ และยังมีโหมดการใช้งานก๊อกน้ำสองโหมดด้วย คือฝั่งแรกจะเป็นโหมดน้ำบริสุทธิ์ น้ำที่เราใช้ดื่มใช้ในการทำอาหาร ส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นโหมดน้ำกรองที่ใช้ในการล้างผัก ล้างภาชนะทั่วไปได้ด้วย และที่สำคัญนะคะ ฟิล์มชอบมากเลยค่ะ คือการเปลี่ยนไส้กรองของเขานะคะ เราสามารถทำได้เองนะคะ ทำได้ง่ายมากไม่ยุ่งยาก แล้วก็สามารถหาซื้อมาเปลี่ยนเองได้เลยด้วยค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนไส้กรองกันเลยดีกว่านะคะ บอกเลยค่ะว่าทำได้ง่ายมากๆ นี่นะคะ อย่างแรกเราก็จะมาถอดฝาเขาออกก่อนค่ะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นตัวไส้กรองนะคะ มีทั้งหมดสองอันค่ะ นี่นะคะ หนึ่งกับสอง แล้วก็เวลาการเอาออกมาเนี่ยก็คือหมุนนะคะทุกคน นี่หมุนแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็วิธีการใส่นะคะ ก็คือใส่เหมือนเดิมค่ะทุกคน ก็วางนอนแล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ไส้กรองกลับเข้าไปเหมือนเดิมกันค่ะ นี่นะคะ นี่แค่นี้ค่ะก็ทำแบบนี้ทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะคะ เห็นไหมคะเปลี่ยนง่ายจริงๆค่ะ พอไส้กรองครบอายุการใช้งานนะคะก็จะมีการแจ้งเตือนแล้วค่ะเราก็สามารถทำการเปลี่ยนได้เลยนะคะเตือนรอบแรกเนี่ยก็จะเป็นไฟกระพริบค่ะแล้วไฟก็จะแดงค้างไว้นะคะเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบการทำงานของเขากันค่ะว่าน้ำที่ได้เนี่ยจะใสแค่ไหนและเครื่องกรองน้ำตัวนี้นะคะมีอัตราการไหลของน้ำนะคะที่สูงถึง หนึ่งจุดศูนย์ห้า ลิตรต่อนาทีค่ะทำให้เราเนี่ยได้น้ำที่ใสสะอาดนะคะเดี๋ยวฟิล์มก็จะมาเปรียบเทียบน้ำที่ยังไม่ได้กรองนะคะกับกรองแล้วให้ดูค่ะว่าความแตกต่างเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่ยังไม่กรองก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นน้ำในส่วนที่ยังไม่ได้กรองนะคะ เดี๋ยวฟิล์มก็จะให้ดูฝั่งที่กรองแล้วก็มาเปรียบเทียบทุกคนจะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนกันด้วย อ่ะส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นฝั่งที่กรองแล้ว ฟิล์มก็จะใช้ฝั่งน้ำดื่มนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นน้ำที่ยังไม่ได้กรองค่ะทุกคน กลิ่นเขานะคะก็จะเป็นเหมือนน้ำก๊อกทั่วไปค่ะแล้วก็จะมีกลิ่นคลอรีนอ่อนๆค่ะส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นน้ำที่กรองแล้วค่ะ ก็คือจะไม่มีกลิ่นเลยนะคะทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาดูความใสของน้ำกันค่ะว่าจะใสขนาดไหนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นน้ำที่ยังไม่ได้ผ่านการกรองค่ะส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะผ่านการกรองแล้วค่ะเดี๋ยวฟิล์มนะคะก็จะมาชิมน้ำที่ผ่านการกรองแล้วค่ะนั่นก็คือแก้วนี้ค่ะ พอฟิล์มชิมแล้วนะคะก็อย่างที่บอกเลยค่ะไม่มีเรื่องกลิ่นสีและเศษผงในน้ำนะคะน้ำที่ผ่านการกรองแล้วเราก็จะได้น้ำที่ใสแล้วก็สะอาดค่ะด้วยระบบที่มีตัวกรองถึงสามระบบจะกำจัดโลหะหนักแบคทีเรียสารอินทรีย์อนุภาคขนาดเล็กถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมโครน้ำที่ได้ใสบริสุทธิ์มั่นใจว่าเราเนี่ยจะได้น้ำที่ใสสะอาดจริงๆค่ะแล้วตอนนี้นะคะ Philips เขามีโปรโมทโปรโมชั่นช่วง เก้าจุดเก้า สินค้า Philips Water ค่ะเริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะมีส่วนลดสูงสุด สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมสินค้าแถมมากมายนะคะเมื่อซื้อครบยอดค่ะแล้วก็สามารถติดตามโปรโมชั่นนะคะได้ที่ Shopee Lazada นะคะ Homepro บุญถาวร Website แล้วก็ Facebook นะคะแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยค่ะหรืออยากเข้ามาดูสินค้านะคะสามารถเข้ามาและทดลองสินค้าจริงได้ที่ Homepro ค่ะแอบบอกนะคะเมื่อซื้อสินค้าเป็น เอ ยู ที สองศูนย์หนึ่งห้า ตัวนี้นะคะขึ้นอยู่กับช่องทางที่ร่วมรายการมีของแถมเป็นกระติกกรองน้ำมูลค่า สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทด้วยค่ะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะกระติกน้ำดีมากค่ะกรอกน้ำนะคะแล้วใส่ตู้เย็นกดน้ำดื่มได้เลยไม่ต้องยกขวดนะคะสะดวกมากๆค่ะและอีกอย่างนะคะเพิ่มความมั่นใจในการกรองน้ำให้สะอาดไปอีกขั้นค่ะดูฟิล์มรีวิวแล้วหรือใครที่กำลังมองหานะคะหรืออยากเปลี่ยนมาดื่มน้ำสะอาดบริสุทธิ์เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในบ้านก็ต้องซื้อแล้วแหละเพราะทั้งลดทั้งแถมขนาดนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูตามช่องทางต่างๆที่ฟิล์มบอกไว้ได้นะคะและอีกอย่างก็คือฟิล์มอะรู้สึกคุ้มค่ามากนะคะสำหรับสุขภาพดีที่ได้กลับมาค่ะ อยากมีสุขภาพที่ดีผิวสวยนะคะ ก็ควรออกกำลังกายค่ะ แล้วควรดื่มน้ำที่สะอาดนะคะ ให้เพียงพอต่อวัน แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็ขอให้มีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ เดี๋ยวฟิล์มขอเตรียมตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย